เคยไม่ชอบใคร สะสมมานานมากนะคะ บางคนเนี่ยถึงกับไม่มามูลนิธิ เพราะจะเจอคนที่ไม่ชอบ แค่นี้เองค่ะแค่นี้เอง และคุณของพระธรรมอยู่ไหน เมตตาอยู่ตรงไหน เพราะเหตุว่าไม่ใช่เวลาอื่นนะคะแต่เวลาที่สภาพธรรมะนั้นเกิดขึ้น บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดไหม ถ้าจะบูชาตรงนั้นเลย ที่จะเข้าใจถูกต้องว่าเป็นโทษไม่ใช่กับคนอื่นเลยกับตนเองทรงแสดงไว้ชัดเจน และยิ่งมีโทษมากๆอย่างนี้ค่ะแล้ววันไหนจะรู้ความจริงของสภาพธรรมะได้ เพราะเป็นเราที่ขุ่นใจ เพราะมีความเป็นเรา เพราะฉะนั้นถ้ามีความเห็นถูกความเข้าใจถูกนะคะก็จะรู้ว่าเสียเวลา เวลาของการที่จะเป็นกุศลที่จะเข้าใจธรรมะกลับพอกพูนอกุศลด้วยความไม่รู้ เพราะฉะนั้นใครก็ยับยั้งไม่ได้เลยนะคะที่จะไม่ให้กุศลเกิดหรือว่าไม่ให้อกุศลเกิด แต่จะบังคับให้เป็นเวลานั้นเวลานี้ได้ไหม พอโกรธก็ให้กุศลเกิดเลยให้รู้สภาพธรรมะเลยก็เป็นไปไม่ได้ แล้วแต่ว่ากำลังของปัญญามีมากเท่าไหร่ ก็เพิ่มการที่จะละคลายอกุศลมากเท่านั้น ขณะที่ไม่อภัยเป็นโทษกับใคร
ก็ผู้นั้น
ก็สะสมไป ใครก็ออกไม่ได้ ตราบใดที่ยังไม่อภัย เพราะฉะนั้นปัญญาใช่ไหม ที่เห็นโทษของอกุศล รู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยทั้งสิ้นกั้นกุศลด้วย